สวัสดีนะครับ เช้าวัน อังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับ บรรยากาศคึกคักวันนี้หนาแน่นนะครับ ให้ห่างมันต่ออยู่ เด็กแดง วัวขาว ไปแล้วครับแดงๆงามๆว่าจอย หลอดหมื่นนะครับ ว่าจอยมือนี้ได้ขายหลอดหมื่นหลายตัวนะครับเก้าพันห้า ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ พ่อพันธุ์นะครับสูงร้อย สี่สิบห้าบวกร้อยห้าสิบนี่นะครับนุ่ม ครับ ได้แขวหรือเปล่าแขวจักคู่แล้วครับ
ยังครับยัง
เออยังฟันน้ำนมอยู่นะครับพ่อพันธุ์ฟันน้ำนมนะครับสูงใหญ่ครับนี่ไข่สองหน่วยแดงดีนะครับ ครับหนารอๆนะครับพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์ครับ เอาไปคุ้มฝูงนะครับน้ำบาน โอ้ งัวหายงัวหาย <laughs> โอ้ มันเอาเรื่องในแท้ได้เนี่ยนะ ครับอยากจะบาทนะครับเนี่ย
อยากสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันนะครับสี่หมื่นห้าพันนะครับ
เค เอฟ หกแปด
เอามิสเตอร์กาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับเอา นี่นะครับ เมืองไทย ครับเมืองไทยไข่ใหญ่นะครับ ครับ เค เอฟ หกแปดนะครับมิสเตอร์กาเลตไข่ไก่ ไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยนะครับ ครับ สี่หมื่นห้าพัน เอาไปเสื้อน้ำบาทนะครับ สนใจที่ต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
ศูนย์เก้าสี่หนึ่ง
หกแปดแปด
หกแปดแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปดเป็นนะครับ มาได้ใส่เนี่ย
เครื่องใน
เครื่องในนะครับนี่นะครับพ่อพันธุ์เครื่องใน ขอบคุณนะใหญ่ เลยหัวไหล่นะครับเลยหัวไหล่นะครับ แดงดีนะครับ อยู่สายมิสเตอร์กาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับลูกชายฟันน้ำนม ใหญ่ยาวฟันน้ำนมนะครับ ว่าให้ถึงสองปีนะครับ คุณนะเอาดมดีเท่าไหร่นะคุณนะคุณนะ โอ้ แม่นวะแม่นคักเพิ่นว่าแม่นแม่นเพิ่นว่าโอ้ชาโลเล่จักบาทครับแบบนี้เล่จักบาทครับ
ที่คู่ในห้องสามหมื่นเก้าครับ
สามสิบเก้านะครับหมื่นแปดหมื่นเก้านะครับสาวสวยๆสูงร้อยสามสิบพี่น้องครับนะครับหลอดสองหมื่นนะครับตัวหนึ่งนะครับสามหมื่นเก้าไปเป็นคู่นะครับมาขอบเดียวกันหัวล้วนนะครับสำเนาถูกต้องนะหน้าตาคือกันเปี้ยนะครับสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนั่น
ศูนย์แปดศูนย์ครับ
ศูนย์แปดศูนย์
สองแปดสาม
สองแปดสาม
หกห้าศูนย์สอง
หกห้าศูนย์สองนั่นเอาชาโลเล่มีให้เบิ่งครับนี่นะครับชาโลเล่นั่นครับเอานะครับสำหรับ เอฟ ซี เบิ่งชาโลเล่อ้วนๆนะครับชาโลเล่อ้วนๆนะครับชาโลเล่อ้วนๆร้อยเนื้อร้อยใหญ่ร้อยนี่กับมื้อนี้ได้ขายเศร้าหานะครับนี่ร้อยนี่นะครับร้อยสามหมื่นต้องหันตัวลูกตัวน้อยเวียดนามมาให้หลอดสองหมื่นนะครับเวียดนามมาให้หลอดสองหมื่นนะครับหลอดสามนะครับมื้อนี้นี่นะครับร้อยร้อยสามหมื่นเวียดนามซื้อสองหมื่นห้านะมื้อนี้ร้อยเนื้ออ่อนนะครับร้อยใหญ่อ่อนนะครับนี่นะครับนะครับร้อยใหญ่อ่อนนะครับมื้อนี้นะครับร้อยเนื้อแบบนี้นะครับร้อยสามหมื่นเวียดนามซื้อสองหมื่นครับสองหมื่นห้าสองหมื่นหกนะครับร้อยใหญ่ๆนะครับร้อยหน่อยๆสี่พันห้าพันร้อยหน่อยสี่พันห้าพันครับแม่ลูกครับงัวมันหาย <laughs> งัวหายงัวหายครับอ่าครับกำลังสิต่องัวใหญ่นะครับตัวนี้มันหนานะครับตัวนี้นะครับใหญ่หนานะครับเดี๋ยวเบิ่งเวียดนามสิให้เศร้าเท่าไหร่นะครับมีให้มีมาให้แล้วนะครับหลอดสามหมื่นนะครับร้อยใหญ่ๆนี่นะสองหมื่นกว่านะครับร้อยนี่ได้ขายออกเศร้ากว่านะครับให้บ่บ่ให้ให้บ่บ่ให้คำแรกเท่าไหร่คำแรกให้ยักให้ความใดคำแรกนะครับคำแรกให้ความใดเนาะนะ แม่ลูก หมื่นสี่สันนะ
หมื่นสี่พันเจ็ดร้อยนี่
แม่ลูกครับสิบสี่เจ็ดร้อย แม่ลูกสิบสี่เจ็ดร้อยเป็นว่านะครับสูงร้อยสามหาเนี่ย ลูกลูกจอยยังไง ครับลูกลูกจอยยังไง
ใช่
เออครับ
คู่นั่นสองหมื่นสอง
อันนั้นเศร้าสองนะครับตกตัวละหมื่นกว่า
เนี่ย
เศร้าสองแต่ตกตัวละหมื่นพันหนึ่งนี่
ลูกก็รอเป็นหยังลูกรอเป็นหยัง
นะครับลูกเป็นร้อยเนื้อนะครับนมร้อยเนื้อนะครับ นะครับอันนี้ตัวละหมื่น น้อยๆนะครับ นะครับ สูงร้อยสามห้าบวกนะครับ ร้อยสามห้าบวก สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เบอร์ศูนย์หกห้าครับ
ศูนย์หกห้า
ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ด
สี่เจ็ดเจ็ดสาม
สี่เจ็ดเจ็ดสามนะสนใจต้องมาสอบถามนะ แม่แยกลูกท้องว่างนะครับ หัวผอมนะครับเครื่องดำๆนะครับสูงร้อยสามห้านะครับ ครับเนี่ยนะครับ ร้อยหมื่นนิดๆนะครับเนี่ยหมื่น นะครับแยกกันได้นะครับไปเป็นครูเศร้าสองนะครับเปิดนะ นั่นนะครับแม่ลูกนะครับ บักผูร้อยเนื้อนะครับ นะครับสะดือบวมหน่อยนึงนะครับ โอ้ยมือนี้นะครับ ร้อยนะครับ เดี๋ยวมือนี้มินภาพนะมือนี้การจราจรติดขัดครับหนาแน่นเลยนะครับมือนี้นะครับ นะผู้ชมหลายนะครับงัวหลายนะครับในห้างเขาหลายนะครับมือนี้นะครับ คุณนั้นได้ขายกันอีกแล้วนะครับได้ขายกันเดียวนะ ได้ขายกันอีกแล้วนะครับ งัวสาวนะครับไปเที่ยวเวียดนามนะครับ มีเหนือนิดหน่อย
กำไรน้อยพอ
หมื่นเก้า สาวแดงๆงามๆ นะครับสูงเที่ยงหัวไหล่นะครับ สิบเก้านะ ขายออกเป็นงัวเนื้อนะครับหมื่นเก้านะครับ สาวใหญ่นะครับ ครับ หมื่นเก้านะครับขายออกเป็นงัวเนื้อหมื่นเก้านะ หนาแน่นนี่ลีนะครับนะครับ โอ้อันนี้ก็ได้ขายแล้วนะครับนะไปเที่ยวเวียดนามแล้วนะครับ ไปเที่ยวเวียดนามแล้วนะครับ แน่นนิลินะครับอันนี้ครับ หนาแน่นนะครับ